โอ้ อยู่กับทีมงานพี่ตั้มสองน้ำนะครับ โอ้ เห็นทางนี้ไม่อยากวิ่งเลย กระเด้าแต่ดีนะรถเรามัน ฮีโน่ครับ โอ้เท่าแก่ <coughs> สวัสดีเท่าแก่ก่อน สวัสดีครับเท่าแก่ โอ้อันนี้ไฟ
ไปสนาม
ดูตั๋วครับ เมื่อวานได้กี่เที่ยวพี่ทั้งหมด
เจ็ดสิบ
โอ้
ฮะ
เกือบร้อยเลยนะ
ใช่เหรอ
โอ้เจ็ดสิบเที่ยวอ่ะ <coughs> ซื้อน้ำมันมาครับ อู้ อืม หมื่นหนึ่งนะนี่น้ำมันนี่ อยู่ไหมนี่ โอเคสุดจัด <laughs> ตัวน้อย ตัวน้อยครับ
เอาแล้วก็มาแล้ว
<coughs>
เราลองก่อนนะ เราลองก่อน ให้เขาไปจอด เปิดกระจกไม่ได้เอาเวิร์ดนี้ไม่ได้เหรอ้
โอ ฝุ่นเต็มเลย เป่ากองทุกวันนะเนี่ยวิ่งเนี่ย นี่ได้เป่าไหม เอาตั้ม
เป่าเป่าอยู่บ้านเนาะ
อ๋อ
ใกล้บ้านตรงนี้
นี่นะคุณเมื่อวาน โอ้ดินเหลือยังเยอะ
โอ้ยจริงเนี่ยทั้งหมดเลย
โอ้ ห้าหกร้อยเที่ยวเนอะ ไม่อยู่แล้ว อันนี้รถบริษัทครับ ฮะคำไม่โคโชว์หน่อยวะเท่าเก๋อะ
แล้ว
พี่เร็วๆ
อายอายเขา
เย้เท่าเก๋
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เท่าเก๋ขับไม่โคไม่เป็นได้ไงเดี๋ยว
ให้เองกินข้าว
ไม่ขับรถขับไม่เป็นเดี๋ยวชนจงอาง
ฮะ มันเหลือคือ
<coughs> พันหนึ่งเลย
เปลี่ยนแรงไหม
พันหนึ่งเลยพี่
เราเติมมาสองแล้ว
อันนี้แกลลอนละห้าร้อยหรอ
อืม
โอ้
มันได้เยอะไหมวะ
หมุนน้ำมันวันละเป็นหมื่นครับนี่
เท่าไรนิดเดียวแต่ก่อนนะห้าร้อย
แต่ก่อนเต็มเลยเนาะ
เออถ้ารถเกี่ยวอยู่
ตอนเราวิ่งอะ
รถเกี่ยวกันเท่าไหร่เดี๋ยวนี้มันสามสิบเอ็ดแล้ว เออ แต่บ้านเรา
ไม่ได้อัดนะแต่น้ำมันอ่ะมัน มันน่าจะพอดีแล้วแหละ แรกใส่มันเต็มเลย
กินข้าวก่อน
โอ้
เดี๋ยวเราเปรี้ยว ใส่ตอนเช้า
ถ่ายถ่ายทุกวันเลยรถนี้ เอาเลยเอาเลยครับ
เก่งจะรุดวะ
โอ้ไปได้ไหมเนี่ย ทีมงาน ตั้มส่งน้ำนะครับ <coughs> ตอนน้อยได้เมื่อวานยี่สิบห้าเที่ยว ว้าวันละสองพันห้า เที่ยวละร้อยมั้ง กินข้าวแล้วครับทีมงาน วิ่งกี่คันนี่ สองคันเอง อู้วันนี้วิ่งสองคันเองครับ ชมแมคโครหน่อย ไม่ดับเครื่องเลยแมคโคร เติมเต็มเลยนะ โอ้ นี่ซื้อแกลลอนนี้มาเนี่ย พันแปด <coughs> ทีมงาน ตั้มครับพี่ตั้ม แมคโครดูแมคโครหน่อย ดูเครื่องหน่อย เห็นบอกว่ารั่ว เปลี่ยนซีลไม่อยู่ซีลตัวไหน นี่ตัวนี้นี่ อู้เยิ้มเลยครับ รั่ว ซีลตัวตัวน่าจะตัวเดียวนะครับ ไทย control มีเยิ้มปกติครับ <coughs> ถ้าถ้าสายแตกต้องไปอัดอยู่เมืองเลยครับเนี่ย ปิดฝาทำงานเลย แมคโครต้องเป่ากองเหมือนกันนะนี่ ทางนี้นี่ไม่เหลือครับ รถดำวิ่งฝุ่นก็ นะครับต้องเป่า <coughs> ค่อยร้อน ซีลรั่ว ตั้มบอกเดี๋ยวเปลี่ยนเองเลย เยิ้มเลยโอ้ แต่ฝั่งนี้ไม่ไม่เยิ้มนะครับ เยิ้มฝั่งเดียว รั่วได้ไง เครื่อง โอ้ ไม่มีเยิ้มนะครับ ทำงานวันแรก <coughs> มีเยิ้มนิดหน่อยนะครับใต้ <coughs> เครื่องนิ่มมากเลย เสียงเครื่องนี่ นิ่มมากครับ เปิดไม่ได้วะ ปิดแอร์ไว้ ดูปุ้งกีกันหน่อย แต่ปุ้งกีก็หนาอยู่นะครับแต่ปะมา ซีนตัวนี้ก็ อยู่ ตัวนั้นก็อยู่ครับ สบายเลยแบบนี้ สำเภาแก้ว ทีมงานพี่ตั้มส่งน้ำ <laughs> โกมัสุเอ้ยโกเบโก้ <laughs> เบง พูดผิดได้ไงครับเนี่ย ไม่ได้รีวิวแมคโครนานก็จะประมาณนี้ครับ ถ่ายแต่ กับรถทำ แต่งรถแต่งอะไรไม่ได้ถ่ายทีมงานวิ่งดินเลย ลอกลึกอยู่นะนี่ ประมาณ สามสิบเซนนี่ เท่าไม้บรรทัด ทีมงานนี้ก็ถือว่า มาตรฐานครับมาตรฐาน ไม่ธรรมดาเลย มีแมคโครแล้ว <coughs> เทรลเลอร์แล้ว รถดำก็มีนะครับ ทีนี้ก็ <laughs> เหลือแต่รถร่วม รถร่วมต้อง ประมาณห้าคันหกคันถึงพอดีประมาณห้าคัน ผมว่านะประมาณรถร่วมประมาณห้าคันพอดีเลยเพราะว่าแมคโครก็ ร้อยยี่ก็ไม่ได้ใหญ่ครับตัก ตักพอดีอ่ะตัก เจ็ดแปดตักก็เต็ม ประมาณหกคันไปห้าหกคัน ก็จะมีรถ บริษัท <coughs> ก็รถผมรถตัวน้อย แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารถใครแล้วรถตัวสวยก็สี่คันแล้วครับ รถตัวน้อยก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ทางแต่ผมว่าทางมัน วิ่งยากนะครับมันกระเด้าอ่ะ แต่ก็ต้องสู้ไปครับเพราะว่า มันเจอหน้างานแบบนี้มันก็ต้องสู้ครับ นะ นี่อิสุเนี่ยตัวดีเลยน่ากลัว เจอทางแบบนี้นี่ <laughs> ถ้าคนขับไม่รู้จังหวะรถก็ไปเลยครับ <laughs> นะครับ แต่ว่าสำหรับพวกฮีโน่นี่สบาย แต่ว่ามันจะกินดอกจอกนะครับ พวกเนี้ยฮีโน่อะมันมันมันไม่เฟืองเฟืองเพลาข้างมันมันไม่ขาดก็จริง แต่ว่าดอกจอกมันจะกิน พอเวลาเราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกมา มันเป็นเศษเลยครับเป็นเศษ ถามว่าผมรู้ได้ไง ผมไปอยู่ที่อู่พี่อันแล้วผมเจอครับ ผมไปดูเขาแกะเฟืองท้ายแกะออกมาปุ๊บ คือดอกจอกอะ ดอกจอกมันมันกินไงมันมันขบกันแล้ว เศษมันออกมานะครับ คนขับฮีโน่ก็ต้องดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฟืองท้ายแข็งเพลาข้างแข็งก็กระเด้ากระเด้าดิ้นเอาอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปบ๊ายบายครับ